ค่ะวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ เขาจะเริ่มกางเต็นท์แล้วค่ะ เพราะว่าอากาศที่อังกฤษยังหนาวอยู่ ก็เลยจะประมาณนี้ ค่ะวันนี้วันนี้ทำงานวันที่สองนะคะ นี่ก็เริ่มจัด จัดครัว ให้เป็นระเบียบกว่าเดิมนะคะ ของก็จะเยอะหน่อยค่ะ ค่ะห้องนี้ก็เริ่ม เริ่มเป็นระเบียบขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จดีค่ะ วันนี้ ของเต็มครัวเลยนะคะ วันนี้มีเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกองขยะนะคะ ที่เราจะเอาไปทิ้งกัน เยอะมาก อันไหนที่ทีมเก่า เขาทิ้งไว้ก็ เราก็จะเก็บทิ้ง ค่ะตรงนี้ที่บอกว่าเป็นทางเข้ามาเมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็ ใส่ช้าง จัดช้างลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่จะเปิดอีกทีวันที่สิบสองนะคะ ตอนนี้เขาเตรียมสถานที่กันค่ะ
Look, all of that got knocked down now.
Yep. นี่ อันนี้ก็คือข้างในนะคะ สวยมาก เดี๋ยววันไหนถ้าเขาเปิดอีกทีเดี๋ยวจะพาเดินทัวร์รอบๆนะคะ
For six weeks. Pile of shit and out, in and out.
What a lovely day.